โคตรฟินอ่ะบอกเลย
น้ำแตกเอ้ย เฮ้ยพี่เคนเฮ้ย
ตอมตอมตอม
เห็นบ้านหนองจานสามสิบกิโลเองนะ แถวบ้านลุงอะแม่งรถถัง แถวบ้านลุงนี่แม่งรถถังเต็มหมู่ไม่ใช่รถถังเลยข้าม ไอ้นี่ไปอะ รถถัง เยอะจัด เดี๋ยวลุงวิ่งแป๊บนึง ลุง ทำไมบวกกันหน่วยกันวะ
สวย อืม
ไม่ไม่แทงมันเลยหกศูนย์ยังไม่ตายเลย
เอ้ย เฮ้ยพี่เคนเฮ้ย
ไอคิวไงอ้า
เอาดิเอาดิ
มันบอกมาอะไรวะ
เอาคิวมาเหรอ
เอาเชี่ย
เสียงไมค์พี่ดังขึ้นยัง
ไม่นะ
ปกติอะ
ก็รู้สึกปกตินะพี่อ่า
โหเฮียอันนี้คือเอาแบบแบบเอาจอปากอะตอนเนี้ย ก็
ไม่ไม่ไม่เกา ความเดียวไม่ไม่ไม่เก่า
ไม่เก่าแต่ว่า แต่แต่ว่าอะไรนะ
มีขาตั้งแล้วเหรอ
เออเอามาจ่อปากไปเลย
อ๋อ
โหตายหายหมดแล้ว
เออมัน มันเบาเท่าเดิมนะแต่มันชัดขึ้นว่ะ แปลก
อ๋อ เบาเท่าเดิมแต่ชัดขึ้น
ๆอืม
กำลังไปข้ามิงข้ามิง ส่วนนะ มันสโมกว่ะ
สโมก
เจ็บจังวะ ว้าเปล่าหนุ่ม เอ้า
โอ้ยเชี่ยเอ้ยสัตว์มันติแคส
Wait along. They call that the Snapfire Special. He'll find his way.
เวยมันติแคสเฉย
This way, Mortimer.
อืมไอโฟ เอาเองพ่อหนุ่มต่อเขา อ้วบู ตอมกู <laughs> เฮ้ย โอ้ได้อยู่
ดึงอีเดนดึงดึงดึงอีเดนออกมาได้สบายละ
เอ้ยอีเดนออกไมดัสด้วยนะฟอก กลางปอย ก็ขอบคุณมาก
อีเชี่ยอะไรพีเอฮะ
ตามไม่ทัน
คิวกูได้ต้นเกมมาทำเป็นเข้มอ่ะ
ไอ้ทำเป็นเข้มตีเลยตีตี
คิวต้นเกมสองตัวโซโล่ รัวๆเลยครับ โอเคค้าง แหลก
เอาดิไม่ล็อกวะ ล็อกดิเออ อันตีดิพ่อหนุ่ม เฮ้ยงบ ถอยถอยถอย มาดีแล้วมาดีแล้ว
เจ็ดร้อยจริง
นี่คืออะไรวะใน Fortnite
ฮะ
ไม่เล่นอยู่นี่
ล้มแต่กิ้งได้อะ
โอ้
อัปเดตใหม่อะเหรอ
ไม่รู้เห็นในกลุ่ม Fortnite
จุกจุกจุก ไอ้จุก ออกเกอร์ โหตีติดแปด ได้ได้ไหว
เจ็ด
เออศูนย์ห้าหรือศูนย์หกไอ้แม่งด่าอยู่
<laughs>
ดูสกิล
ที่มาฝาก
โอ้ย
โอ้ยสวยละ
โอเคไม่เป็นไรได้พีเอ
เกิดวันไหนวันนี้อ่ะ งั้นก็ happy birthday เลยไอ้เมื่อกี้
คุ้มคุ้มคุ้ม ได้หมดเก็บให้หมด สวย
ไม่กล้าเข้าไง
This is how your cookie crumbles.
มันกลัวเสีย ulti หรือเปล่าพี่
โอ้โหไม่ป๊อตเลยหายตัว
ชิบหาย เออ สตอมมาเอาให้
โอ้ โคตรฟินอ่ะบอกเลย
น้ำแตก
บอกฮาร์ดได้ไหมเนี่ย
สู่ความเวิ้งว้างไอ้สัส สู่ความเวิ้งว้าง
ต้องเป็นตัวล่ออัลดอนมันไม่กล้าเข้า
พวกมึงอะ
มันไม่ใช่เอาเบลลอนมันส่วนใหญ่เป็นตัวล่อไม่ใช่เหรอ
เออ
พอแม่งมีบอลโลไทม์
ไม่ตอนแรกมันเห็นมันไม่กล้าเข้านึกว่ามันไม่มีอันติ อ้าวมีนี่หว่า เดี๋ยวพี่พุ่งเข้า โอ้พุ่งเข้า
นี่ไง
ดูที่สอบวันไหน
อืม
พรุ่งนี้สอบอะไรดูกัน
ขอสักหนึ่งทีนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
ที่สอบของจันหน่อยก่อน แล้วก็วันอังคารสอบการพิมพ์
หลบกันหลบกันหลบกัน
กันปล่อยแล้วก็ค่อยกัน
จริงๆวันนี้กูว่าจะทำวิดีโออ่ะ
อ่า
เข้าได้นะเข้าได้
แต่ตอนตรวจเสร็จแล้ว
ไม่มีมานาครับ
อืมอืม ให้กูช่วยทำอะไรวะ
ถอยกันถอยกันสโมกอยู่
ได้ได้ได้ อืม
วันที่ห้า
มันมันต้องเป็นบทเดียวกันไหม
สวย
อ้าวแหลกค้าง
ไม่หมายถึง PowerPoint กับตัวคิดต้องเป็นบทเดียวกัน ไม่เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้มานาหมด
อ่า
โอ้
ไหนเอาไปเผยแพร่ไปเออพิษมึงอะ
อ๋อขอบคุณที่เตะออกให้
มันต้องเรียกกลับมากันแหละเพราะว่ามันไอเนี่ยละ
เอาอีก ไม่เปล่าลึกไปเปล่า ไม่ถึงอ่ะ โอ้ยกดผิด
เอาเลยสี่คนอะลุมได้พีเอเออ มันตายห่าหมดแล้ว เออแค่นั้นเอง
เฮ้ยเขาเกิด บี เค บี
ปล่อยมันปล่อยมัน เพจ บี เค บี ไป แล้วใครเข้าไปอย่างนั้นอะ
ตอมสตอม
ลุงกดไปให้ละ
จบ <laughs>
ไฟไดแคนเอ็น อีซี่ <laughs> มึงเป็นเฮียอะไรคูบาลา ไฟไดแคนเอ็นไอ้สัส เป็นเฮียอะไรกู
หมายถึงว่าฝั่งมันตายห้าจบได้หรือเปล่า
บางวันนะอ๋ออ๋อนึกว่าจี้ใส่ลุง
เกิดสามแล้วฮะ
ค้าง
มานะ
รถไฟละเข้าเลย เชี่ยแม่งวิ่งไวยังวะ โอเค
<laughs> เดี๋ยวผมไปตากผ้าก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวมาใหม่รอแป๊บนึง
อืม ของแท้สัส
สักครู่สักครู่ตากผ้าก่อนเดี๋ยวมา
Well, that settles that.